สวัสดีครับ ผม Besuto BN 600i วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปดูหิมะจำลองที่ร้านอาหารบ้านใกล้มีสุข จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นร้านอาหารที่มีการจัดตกแต่งธีมวันคริสต์มาสนะครับ พร้อมมีมุมถ่ายรูปเช็คอินสวยๆ เยอะแยะเลย และได้บรรยากาศเหมือนได้สัมผัสกับหิมะจริงๆเลยครับ แถมใกล้บ้านผมประมาณ1ชั่วโมงด้วย เครื่องดื่มอาหารไม่แพง หรือจะถ่ายรูปสวยๆอย่างเดียวก็ได้ครับ ไม่มีค่าเข้าชม เพื่อนๆสามารถแวะมาเที่ยวได้เลยครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ตรงนี้นะครับผมตั้ง GPS ไปที่ตำบลบางใบไม้ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ระยะทางประมาณ 66 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงจากตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นข้างหน้าร้านอาหารบ้านไร่มีสุขนะครับ จะมีลักษณะด้านหน้า จะมีต้นมะพร้าวและก็ป้ายสีขาว ทางเข้าก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับ สามารถจอดรถไว้ด้านหน้าได้เลย และก็เดินเข้าไปด้านในร้านบ้านไร่มีสุขได้เลยครับ อากาศเริ่มหนาวนะครับ เพราะว่าเป็นเวลาประมาณ2ทุ่มกว่าๆได้ครับที่ผมออกจากบ้าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคมนะ เลิกงานเสร็จแล้วก็กลับบ้าน อาบน้ำแต่งตัวก็ขี่รถมาเลยครับ บนท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกนะ ไม่แน่ใจว่าจะตกไหมครับ แต่ว่าอย่าตกดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ สุราษฎร์เมืองคนดี เงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ บรรยากาศตอนกลางคืนในตัวเมืองก็ดีเหมือนกันนะครับ ด้านขวามือของผมนะครับ ก็จะเป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี แยกไฟแดงตรงนี้นะครับ ผมต้องขับตรงไปแล้วก็ขึ้นบนสะพานอีกประมาณ 3 กิโลก็ถึงแล้วครับ บนสะพานเขาตกแต่งด้วยแสงไฟแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ คือตอนแรกผมกะว่าจะถ่ายรูปที่ศาลหลักเมืองก่อน แล้วก็ถ่ายรูปบนสะพาน แต่พอดูเวลาแล้วใกล้จะถึงช่วงที่เขาจะโชว์หิมะจำลองที่ร้านอาหารบ้านไร่มีสุขนะครับ เช็คในเพจของเขานะครับ เขาก็จะบอกว่าจะมีโชว์ตอน1ทุ่ม2ทุ่ม แล้วก็3ทุ่มของทุกวันนะครับ ทางเข้าตอนกลางคืนของเขานะครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าผมน่าจะไปที่เดียวกับผม ผมก็เลยขับตามเขาไปเลยครับ โดยที่ไม่ต้องดู GPS เพราะว่าเขาแต่งตัวสวยหล่อกันทั้งสองคน ถึงแล้วนะครับ บ้านไร่มีสุข เดี๋ยวผมต้องจอดรถไว้ด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านในคนเยอะมาก ตอนนี้เขากำลังโชว์หิมะจำลองอยู่นะครับ มาทันเวลาพอดีเลย
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. Tell you. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can.
หลังจากที่ว่าถ่ายรูปอะไรกันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาแวะถ่ายรูปที่สะพานข้ามไปที่เกาะลำพูนะครับ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี สะพานนี้นะ ติดอยู่กับศาลหลักเมืองนะครับ มุมนี้สามารถถ่ายได้ทั้งสะพานและก็ศาลหลักเมืองในเวลาเดียวกันได้เลยครับ